ดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยาหนิงกกอกค่ะ ตอนนี้เดินทางกลับแล้วนะคะ หลังจากที่ไหว้สักการะอ่าพระธาตุกลางน้ำที่หนองคาย แล้วก็เดินทางกลับแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะกำลังกลับนะคะ
ถ้าเราออเดอร์ไว้
เรากำลังจะกลับกันนะคะ โค้งมา โอ้ สวยมากนะคะ
ได้ น้ำขึ้นครับน้ำ บอกว่าน้ำขึ้นรีบตักย่าตักเร็ว
เออ
เราก็จะไปเที่ยววัดหลวงพ่อพระไสยต่อนะคะ วันนี้วันวันเที่ยว
ลุงพาเที่ยวนะคะวันนี้นะคะ
ดูดูยากกลัวมาก ยากกลัวมาก กลัวมาก ย่าอย่ามองน้ำย่าอย่ามองน้ำ เย็น อย่ามองน้ำมองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้า เนี่ยเย็นมากทุกคน
ลมพัดเย็นสบาย
อากาศเย็น จะไม่ร้อนเหมือนฝั่งนั้น ร้อนมากขาไปเราร้อนแล้ว อันนี้เราก็จะถึงฝั่งแล้ว
อย่าว่าหน้าตาย
ถึงฝั่งแล้วถึงท่าเรือแล้วนะคะ
ถึง ถึงฝั่งแล้ว โอ้ยแล้วตายเนี่ย <laughs> โอ้ย ถึงฝั่งแล้วนะคะ ปลอดภัยค่ะ
เราก็ถึงฝั่งแล้วเรียบร้อย
อ่าเราปลอดภัยแล้วนะคะ เราถึงฝั่งแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแล้วค่ะนี่เรือก็จะไปเทียบนะคะ แม่ผู้ใจ ทำมึงในหัวใจเจ้า <laughs> หัวใจเจ้าเป็นอะไรโอ้ที่เป็นเนี่ย <laughs>
ฝั่งเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ย อ้าว ถึงฝั่งแล้ว แล้วก็ถอด ก็ถอดไอ้นี่นะคะ
แล้วค่ะ
ถอดเสื้อชูชีพกันนะคะ
ท่าเรือเรียบร้อยแล้วก็
โอ้โห
ใส่เสื้อ
ถอดเสื้อชูชีพกันแล้วนะคะทุกคน ค่ะ
ถอดเสื้อชูชีพคืนด้วยนะครับ มา
เสื้อชูชีพนะคะ
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ
นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะค่ะ
ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากช่องค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับ ไปครับเราจะไปไหว้พระต่อ
ค่ะ
ไปอีกสิครับไปอีกเหรอ
ไปอีก
ไป
ไป
ไปเหรอ
ไป
กกอกไปทางไหนครับ
โอ้ เอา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  นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ลงมาแล้วนะคะ ลงกันแล้วก็กลับกันแล้วนะ
โอ้ย
ยกรางวัลนะครับ
คะตอนนี้
มาถึงพระธาตุลาดหลวงแล้วนะครับ
รางวัลอะไรล่ะ
ได้นะ
อืม
ถึงแล้วแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว โอ้ยยังไม่ได้กลับเดี๋ยวจะไปเที่ยว
ไปต่ออีก
วัดหลวงพ่อผู้ใส
ตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นกันนะคะ
นี่เขาบอกว่าไปอีกไม่ไกลย่า แป๊บเดียว นี่แต่เราต้อง
ใช่
ไม่รู้จะไปไหนแล้วเราเป็นคนตายเนาะ บ่ายสองแล้วหาข้าวกินหรือยังครับโอ้ข้าวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ
เนอะ <laughs> อะไรลุงมี่
เออข้าว
ไม่ต้องพูดถึงยังไงข้าวนี่
ข้าวไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า
สำคัญที่สุดนะคือข้าวนะ
มันมาทำบุญนะครับไม่หิวอะไรเลยครับ
หิวหิว
หิวนะ โอ้ยน้าต่ายบอกหิวหิวใช่น้าต่ายเอ้ย หิวอีหลีนะ เริ่มเมื่อยละ